สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ จัน รามินนะครับยัง
พี่จะไม่ทักผมหน่อยเหรอ
ไหวอยู่ครับ <laughs> นี่เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับ
พี่วุฒิเสียงดีมาก
ครับ
ร้องเพลงจนตู้ลำโพงผมขาด2ตู้ เราจะเอาตู้ลำโพงไปซ่อมกันครับในตัวเมืองศรีเกษครับผม
ครับผมเพราะว่า เสียงดีพูดนะครับ
เสียงดี <laughs> ลำโพงขาดไป2ดอก
ครับ
2ตู้
เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ
ครับผม
ครับผม
เข้าไปในตัวเมืองกันเลยครับผมทางนู้นเลยฮะ
ไปครับ
ไป
ผม สองตัวนะครับ
2ตัวฮะเสีย
มอนิเตอร์
ครับมอนิเตอร์ฮะเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กำไรเลยฮะ
เพราะว่าเสียงดีโพดนะ
เสียงดีโพด
นี่ก็อาจารย์รามินนะครับ
ครับ
ขับรถ
วันนี้ รับหน้าที่เป็น โซเฟอร์นะฮะ
ฝนกะลิ่นๆจักหน่อยครับ
ครับ
กำลัง หยุดนะครับ
ไม่มากไม่มากครับ
ไม่มากครับ ก็เพิ่งได้มาอยู่ศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็
พี่ยังไม่เคยเข้าเป็นตัวเมืองเลยใช่ไหม
ผม
เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปเที่ยวในตัวเมืองศรีเกษไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าก็
เคยมา
แบบ เดี๋ยวพาไปเดินห้าง
ครับ เดี๋ยวเราไปร้านซ่อมตู้ก่อนนะครับ
อันดับแรก
ครับก็ มาร้านบักหมาน้อยได้นะครับพี่น้อง
ครับผม
ใน ช่วง5 โมงถึง6 ทุ่มนะครับ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆฮะ
อาจารย์เพิ่งมาแต่ งานลำนะครับ
ผมมาแต่งานลำครับผมอยู่อุบล มาก็ต่อเลยหยุด จะได้หยุดเราหยุดไม่ได้เพราะตังค์ไม่มี <laughs> ใช่ไหมพี่วุฒิสู้ไม่สู้
สู้ครับ
พี่น้องผู้ใดบ่ท่านมาให้กำลังใจไอ้วุฒิบ่ท่านมาให้กำลังใจล่ามิ่นเลี่ยนเชิญเด้อ
ก็
ที่ร้านบักหมาน้อยนะครับ
24 ชั่วโมงคือเก่าครับ
24 ชั่วโมงคือเก่าครับ
แล้วก็100 เพลงรวดเหมือนเดิม
100 เพลงรวดเหมือนเดิม ครับ
ถึง6 ทุ่มก็ประมาณ เกือบ100 เพลงนะอาจารย์
เกือบ 100 เพลงนะ
มีช่วง เพลง
ช่วง
เพื่อชีวิตนะครับ
เพื่อชีวิตโฟกซอง
สตริงก็มีจักหน่อยครับ
จักหน่อยแหละครับ มีบ้าง
แล้วก็ครับ ก็ลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่งหมอลำช่วงดึกๆให้พี่น้องได้ฟ้อนเนาะไอ้วุฒิเนาะ
ครับ
คือครบทุกรสชาติ ทุกรูปแบบ
อันนี้ก็เป็นหวัดจักหน่อยนะครับ
เป็นหวัดจักหน่อยไม่หน่อยแล้วล่ะ
ตากฝน
อากาศเย็นเนาะพี่วุฒิเนาะ
ครับ
วันนี้อากาศเย็นนะ FC ก็มาหาอยู่เรื่อยๆเนาะพี่วุฒิเนาะ
ครับผมก็ขอบพระคุณครับกำลังใจครับ แล้วเรา
พี่วุฒิร้องไห้ทำไมอ่ะ
เดินทาง เป็นหวัด
ว่าเป็นไห้
ครับ
ครับตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราเป็น
ร้านก็ไม่ใช่ร้านใครที่ไหนนะครับเป็นร้านของ จารย์จวบนะครับ PJ Sound ร้านอยู่ตรงไหนครับจารย์จวบของศรีเกษครับ
ทางออกที่รถบขสศรีสะเกษครับ
นี่ใช่ครับตรงข้ามเซเว่น
ตรงข้ามเซเว่น
ครับผม เลยนะครับ
ชื่อร้าน
ก็ PJ Sound
PJ Sound นะครับ
พี่น้องมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงอยากซื้อเครื่องเสียงไหม มิกเอ้ยผ้าเวอร์เอ้ยยังเอ้ยไม่มีครับ ที่สุดแล้วของศรีเกษนะฮะการจวบครับสุดยอดครับ ก็นี่นะฮะ สองอันนะฮะเพราะว่า เราไปเร่งมอนิเตอร์นะฮะ
ไม่กับมีครับ
นัก
ไมค์ก็มีด้วยนะฮะ
นักดนตรีมักแสบๆจังซี่ล่ะ
พี่อย่าไปถ่ายไมค์ผมไม่มีตังค์ซื้อให้ มันอยากได้เนาะไปถ่ายอยาก พี่วุฒิถือกล้อง ถ้าพี่วุฒิจะถ่ายตรงนี้พี่ต้องสลับกล้องเฮ้ยเผื่อพี่น้องอยู่ศรีเกษอยากมา
เรียน เรียนไปแล้ว
มีลำโพงมี
โอ้ ย
ขยายนะครับ
เรียนไปแล้ว มีแนวมีแนว
อันนี้ ลำโพง
นะฮะ
ติดอะไรนะครับอาจารย์
พี่วุฒิไปแล้ว
อัด อัดเบสเนี่ย
อะไรไปบ้างแล้วฮะอาจารย์
ทั้งสองตัวเลย
เบสไปแล้วใช่ไหม ครับผม
อันนี้ 4,900 นะครับ
ตามนั้นฮะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับอาจารย์
อันนั้นเรียกว่ามิกฮะ
เอาเวอร์มิก
มิก
เอาไงเนี่ย
อันนี้ก็ไม้นะครับ
ไม่ฮะไม่ต้องถ่ายบ่อยฮะพี่วุฒิไม่ต้องอยากได้นะยังไม่มีตังค์
กับหู อันนั้นอันโหลๆใหญ่ๆอะไรครับ
อโหลใหญ่ๆก็อโหลครับลำโพงแบบที่เขาแบบว่าแตงแดงแดงดังไกลๆเนาะนั่นบอกครับอาจารย์จบ
ครับ
ที่ขายกับข้าวขายอะไรนะ
สอบว่าท่านเนี่ยสอบว่าท่านเนี่ยนี่
ไอ
มันต้องเปลี่ยนดอก
อาจารย์หนงบอกว่าเอาดอกที่อาจารย์หนง
เอามาฝากสอม
เอามาฝากซ่อม
นั่นละ
ใส่ไปก่อนก็ได้
คืออยู่
ครับ
ผมมาเอาอยู่เถื่อ
ใส่ไปก่อนก็ได้แล้ววะ
ยึด เลย
ราคาเป็นกันเองนะครับ
ยึดเลยกำลังจะบอกอยู่ ว่าจะฟ้องเพื่อไปเล่นดนตรีอยู่ฮันซุมเมอร์
ราคา
ครับ
เอาดอกเพื่อนนั่นละ
เอา
เป็นมา มอยเตยเนี่ย
มีราคาติดนะครับ
เป็นยันให้เลย
ลำโพง ร้าน PJ Sound นะครับ ถ้ามาก็ เดี๋ยว
ลด
ลดไหมครับ
ร้านนี้ผมมีรถครับไม่ได้เพิ่ม
ครับ ต้องมาหาพี่ชายเลยนะครับ
ครับ
พี่ชาย
มีแต่บวกเพิ่มมีแต่ชาร์จอย่างเดียว
พี่จวบพี่จวบ
พี่จวบนะครับ
มีชาร์จอย่างเดียวไม่ได้บวกเพิ่ม
ก็มาติดต่อสอบถามได้24 ชั่วโมง
25 ชั่วโมงไปเลย
25นะครับ แต่ว่าไม่ปิดร้านก่อน
ร้านเปิดกี่โมงครับพี่จวบ
2:30ครับ
2:30
ครับ
ตอนเลิกนี่แล้วแต่เวลา
ครับ
บางทีก็ดึก
แล้วแต่ว่าเราเหลือหรือเราบ่เหลือเราเหลือก็เลิกเลิกนี่ครับ ถ้าเราหมดเร็วก็เลิกเร็วครับ เมาแห้งจนลืมจ่ายค่าเหล้าเข้าหมด ดอกขาดครับดอกขาด
เราขาดคืนนะครับเพราะว่า เสียงดีโพดนะครับ ก็เลยขาดนะครับ
ต้องรุนแรงที่นี่ออก
ซ่อมก็ไม่แพงนะครับกันเองนะครับ
ตอนนี้ซ่อมไม่ทันแล้วครับ เปลี่ยนดอกไม้อย่างเดียวดอกอาจารย์นงมาฝากไว้ละ อาจารย์นงเรามา ดังแห้งๆ โอ้ยตัวแสบๆต้องจัดให้ซะแล้ว
อันนี้ซ่อมได้ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้มันซ่อม
ตัวนี้ซ่อมไปแล้วครับรอบหนึ่ง ซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว ก็ยังขาดอีก ผมมักแห้งๆผมมักแห้งๆผมจะเอาดอกอาจารย์นงมาลงแทน
เอามาเลยเอามาเลย
นั่นก็อาจารย์รามินนะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
ก็ คือเก่านะครับ เข้าไปทางร้าน
ก็ วันนี้ก็พาพิวุฒเข้ามาในเมืองนะครับมาซ่อม ตู้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมืดแล้วเราเอาตู้ไปร้านก่อนดีกว่าจะได้ไปเปิดฟัง
เพราะว่า เสียง
ที่ร้าน
เพราะมาก
ว่าเป็นยังไงเพราะมาก เพราะจนขาด
หัน ไปทาง ตรงร้านบาง
ครับผม ก็เดี๋ยว ไปกันก่อนนะครับ
ก็ฝากติดตาม ใครมาซ่อมลำโพงก็มาได้นะครับ
มีแอบด้วย
ก็24 ชั่วโมงนะครับ
24 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ
ก็ไปเจอกันที่ร้าน
บักหำน้อย
บักหมาน้อยน้อยนะครับ <laughs> ก็ โทรมา ได้
ครับผู้ใดสิมายามไอ้วุฒิฝ่าวมาเด้อ นะครับ
เฟซบุ๊ก
ทักมาได้
วุฒิกาฬสินธุ์แล้วก็อาจารย์รามิน
นะครับ
ครับก็
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
เป็นกำลังใจ พี่น้อง
ทั่วประเทศ
โชคดีปลอดภัยร่ำรวยมีความสุขนะครับ
ครับผม
พบเจอกันในคลิปหน้าครับ
ขอบคุณมากๆครับ สุดยอด